ต่อไปต่อไป พระรามน้าวศร
อ่าอันนี้ง่ายหน่อย
พระรามน้าวศรเวลาเขายิงศรเขามักจะคว่ำมืออย่างนี้ไม่ค่อยมีคนไหนยิงแบบนี้ ยิงศรนะเพราะฉะนั้นท่าที่ถูกต้องก็คือต้องคว่ำหมัดต่อยขึ้นไป ไม่ต่อยขึ้นไปแบบนี้มันจะเป็นอย่างอื่นไปนะ พระรามน้าวศร น้าวศรท่าของมันก็คือ กระโดดขึ้นมาศอกคู่นะกระโดดขึ้นมาศอกคู่เนอะแล้วก็เอามือนี้บังเสร็จแล้วก็ต่อยไปที่คาง ต่อยไปที่คางไม่ใช่แบบสอยดาวนะย่อตัวเอาหนึ่งสอง yes ต่างหนึ่งสองต่างหนึ่งสองต่างพยายามให้มันสวนจังหวะกันสวนจังหวะกันนะสวนจังหวะ